สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 เป็นวันอะไรเนาะ วันเกิดพี่สาวสุดที่รักไง วันนี้นะคะน้องแป้ง ก็มีคำอวยพรเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่นะคะ ขอให้พี่ปูเป้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ความรักสักทีนะ น้องรอนานแล้วนะพี่เขยอะ แล้วก็เป็นที่รักของครอบครัวและก็คนรอบข้างตลอดไปนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนนะคะ ค่อยเป่า โอเค เป่าเลยค่ะ <laughs> มีความสุขมากๆนะคะ นี่ค่ะ Happy Birthday ปูเป้ 25 ปีแล้วนะ แก่แล้ว <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย